ไปเที่ยวเสิ่นหยาง เมืองหลวงเก่าของราชวงศ์ชิง สามวัน สองคืน ตั้งแต่หกโมงกว่าก็เดินทางไปยังสถานีรถไฟที่เมืองฮาร์บินนะคะ เพื่อนั่งรถไฟความเร็วสูงไปยังเมืองเสิ่นหยางนั่นเอง ก็จะใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงสี่สิบนะคะ ก็นานพอสมควรเลย นั่งด้วยนั่งรถไฟรอบเช้านะคะ ก็จะได้เห็นสีท้องฟ้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ กับวิวทิวทัศน์ช่วงฤดูหนาวเนาะ นี่ได้เห็นช่วงพระอาทิตย์กำลังขึ้นด้วยค่ะ สีสวยมากๆ และแล้วก็มาถึงเมืองเสิ่นหยางแล้วค่ะ มาถึงเราก็ไปหาอะไรรองท้องกันก่อนเนาะ เพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง จากนั้นก็นั่งแท็กซี่ไปที่ต้งหลินกงหยวนค่ะ ก็จะเป็นสุสานเก่าของราชวงศ์ชิงนะคะ เนื่องด้วยเมืองเสิ่นหยางเนี่ยเขาเคยเป็นเมืองหลวงเก่าของราชวงศ์ชิง เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีทั้งพระราชวังเก่าแล้วก็สุสานเก่าด้วยค่ะ อันนี้เป็นสุสานทางทิศตะวันออกนะคะ เขาจะมีทิศเหนือด้วยเนาะ ก็เลือกมาทางทิศตะวันออกค่ะ เพราะว่าใกล้กับที่เที่ยวอีกที่หนึ่งที่จะไปเนาะ เขาก็จะมีค่าเข้าอยู่ที่ ห้าสิบหยวนหรือ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็ข้างในอ่ะมันจะแบบบรรยากาศเงียบสงบมากๆ แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวเลยเนาะ ก็จะเป็นคล้ายๆข้างล่างจะเป็นคล้ายๆสวนสาธารณะ พอเราเดินขึ้นมาข้างบนก็จะได้เจอสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะคะ ก็จะเป็นสไตล์จีนโบราณแบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลย ถึงแม้อากาศจะหนาวนะคะ ประมาณลบสิบ แต่ว่าโชคดีมากเลยที่แบบท้องฟ้าปลอดโปร่ง มีแดดดี ถ่ายรูปออกมาสวยมากๆเลยค่ะ ก็ที่เนี่ยบางคนเขาอาจจะไม่แนะนำนะว่ามันแบบไกลแล้วก็ร้างๆ แต่ส้มว่ามันสงบแล้วก็ชอบบรรยากาศแบบนี้ค่ะ แล้วก็สิ่งก่อสร้างก็สวยมากๆเลย จากสุสานไปไม่ไกลประมาณไม่กี่โลก็จะถึงตัวเกาะนกค่ะ คือจริงๆอ่ะหลายๆคนที่มาเขาไม่ได้ไปตรงที่เกาะนกหรอกนะ เขาจะมาดูที่แม่น้ำเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเขาจะมีน้องนกเยอะมากๆ แต่ว่าส้มกับเพื่อนมาช้าไปนะคะ น้ำเป็นน้ำแข็งน้องนกก็เลยอพยพไปหมดแล้วค่ะ เราก็เลยจ่ายค่าเข้านะคะ ไปดูที่เกาะนกฝั่งนู้นแทนเนาะ มาถึงก็เจอนกยูงกับอีกาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ได้มาให้อาหารน้องห่านด้วยค่ะ เยอะมากๆ แล้วแบบเสียงเจียวจ้าวสุดๆ ก็ที่เนี่ยมีนกให้ดูหลากหลายชนิดเลยค่ะ ทั้งนกยูงแล้วก็เอออันนี้ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะคะ มีตัวไก่งวงที่แบบปล่อยเดินไปเดินมาด้วย ซึ่งแบบเขาเชื่องมากๆ เขาเดินมาหาเราเลย น่าจะมาหาอาหารนะคะ ส่วนนกยูงสองตัวนี้นะคะ ก็คืออยู่นอกกรงเช่นเดียวกันค่ะ เขาตีกันด้วย แต่ว่าถ่ายไม่ทันตอนน้องเขาทะเลาะกันนะคะ นกแต่ละชนิดคือสวยมากเลย แต่ส้มไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรกันนะนะคะ มีตัวนี้ด้วยตอนแรกนึกว่าเป็นนกกระจอกเทศ แต่เพิ่งรู้ว่าเขาคือนกอีมูนั่นเองค่ะ ก็คือเดินเตะๆแบบไม่มีกรงเลยนะคะ <laughs> จะบอกว่าสวนสาธารณะเขาใหญ่มาก แล้วก็จบจากที่นี่นะคะ ก็นั่งรถเข้าเมืองค่ะ มากินของอร่อยนะคะ แล้วก็ไปยังที่หมายถัดไปก็คือเหลาเป่ยชื่อนั่นเองค่ะ ก็ที่เนี่ยเขาจะมีการจัดแสดงตอนกลางคืนนะคะ ไฮไลท์ของเขาก็คือเขาจะปล่อยตัวโคมนกฟีนิกซ์ออกมาบินแบบนี้เลยค่ะ ก็ เอ่อ ไม่มีอะไรแล้วที่นี่นอกจากสิ่งนี้ก็คือไม่มีอะไรแล้ว อย่างอื่นคือไม่น่าสนใจเลย ถ้าใครอยากมาดูนี่ก็ได้ แต่ถ้าเกิด อืม ส้มไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะ คือน้องมาแบบบินๆอย่างนี้เฉยๆ แล้วก็พ่นไฟแบบหนึ่งครั้งถ้วนนะคะ <laughs> ทุกคนแบบพอดูเสร็จคนจีนที่คนอื่นก็จะแบบ ฮะ หมดแล้วเหรอ แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ มันมีแค่นี้จริงๆค่ะ ก็ดูน้องนกบินจบนะคะ ก็ได้เวลากลับโรงแรมจบไปหนึ่งวันค่ะ เดี๋ยวมาต่อ อี พี สองวันที่สองเนาะ มาต่อกันกับทริปเสิ่นหยางวันที่สอง อันดับแรกนะคะ เราก็ไปที่เสี่ยวหนานเจี้ยวถังค่ะ ก็จะเป็นโบสถ์คริสต์ที่สวยมากๆโบสถ์หนึ่งเลย เห็นแล้วแอบนึกถึงแบบปราสาทฮอกวอตส์อะไรแบบนั้นเบาๆด้วยเนาะ ถ่ายรูปจนหนำใจนะคะ เราก็ไปต่อกันที่คฤหาสน์นายพลจางค่ะ คือนายพลจางอ่ะ เขาเป็นบุคคลที่สำคัญมากๆในประวัติศาสตร์จีนนะคะ เพราะว่าเขาเป็นบุคคลสำคัญในการขับไล่กองทัพญี่ปุ่นในสมัยก่อนเนาะ คือเฉินหยางอ่ะมันจะอยู่ทางตอนเหนือของจีนเนาะ ทางภาคอีสานแล้วมันจะใกล้ตัวญี่ปุ่นนะคะ แล้วเมื่อก่อนเมืองเฉินหยางก็คือเคยโดนญี่ปุ่นยึดไปแล้วด้วยนะคะ ก็ในตัวคฤหาสน์ของนายพลจางเนี่ยค่ะ ก็จะมีทั้งโซนที่เป็น เอ่อ บ้านสไตล์จีนโบราณนะคะ แล้วก็จะมีแบบสไตล์ตะวันตกด้วยค่ะ ก็เข้ามาโซนแรกก็จะเป็นบ้านสไตล์จีนโบราณนะคะ แล้วพอเดินผ่านตัวถ้ำเล็กๆนี่ไปนะคะ อุโมงค์เล็กๆเนี่ย ก็จะไปเจอกับคฤหาสน์ของที่เป็นสไตล์ตะวันตกค่ะ ทุกคนสวยมากๆเลย เห็นอย่างนี้แล้วแอบนึกถึงแบบในหนังอะไรแบบนี้เลยเนาะ หลังใหญ่มากๆเลยค่ะ ตัวคฤหาสน์นี้ก็จะมีค่าเข้าอยู่ที่ สิบแปด หยวนนะคะ ข้างในเขาจะแต่งสไตล์แบบผสมผสานระหว่างตะวันออกกับตะวันตกนะคะ ชอบบนเพดานมากเลยอะที่เขาแปะเหมือนแบบกระเบื้องพวกนั้นไว้นะคะ ส่วนนี้เป็นห้องของลูกสาวของนายพลค่ะ หวานๆเลยเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นห้องทำงานของเขาค่ะ มาช่วงฤดูหนาว เพราะฉะนั้นพวกต้นไม้อะไรอย่างงี้ก็จะแบบดูแห้งๆนิดนึงนะคะ เข้าใจว่าถ้ามาช่วงที่ดอกไม้บานมันจะสวยมากๆเลย เนี่ยคือดอกไม้เขาเริ่มออกดอกแล้วนะคะ แต่ว่ามันยังตูมอยู่เนาะ แล้วก็ พอเที่ยวเสร็จนะคะ ก็ไปฝากท้องไว้กับเมินกัวเมนูเดิมของเรานะคะ แล้วก็ไปต่อกันที่ไฮไลท์ของเมืองเฉินหยางเลยค่ะ ซึ่งก็คือพระราชวังเก่านั่นเองค่ะ ก็อันนี้มีค่าเข้าอยู่ที่ ห้าสิบ หยวนนะคะ ก็จะประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ก็จะเป็นพระราชวัง เอ่อ ที่สร้างขึ้นโดยพระเจ้าหนูรฮาซื่อนะคะ ซึ่งเป็นพระราชวังเก่าของราชวงศ์ชิงนะคะ ก่อนที่เขาจะย้ายเมืองหลวงไปที่ปักกิ่งเนาะ เคยได้ยินอาจารย์เล่าว่าที่เนี่ยมันเล็กมาก แต่คือพอไปจริงก็ไม่เล็กนะคะ คิดว่าใหญ่ คือมันเป็นวังอะมันก็ใหญ่นะ เนื่องด้วยแต่ว่าเขาอาจจะไปเทียบกับพระราชวังต้องห้ามที่ปักกิ่งอะนะ ก็เลยอาจจะดูเล็กไปค่ะ ก็พอเดินออกมาข้างนอกก็จะมีพวกถนนย่านช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนเย็นเราก็ไปที่จงเจียค่ะ ก็จะเป็นย่านช้อปปิ้งดังของ ที่นี่นะคะ ก็จะมีพวกห้างแล้วก็จะมีพวกสตรีทฟู้ดหลาย ๆ อย่างค่ะ ซึ่งแอบคิดว่าราคาจะค่อนข้างแรงนิดนึงเนาะ และก็จบไปแล้วค่ะกับวันที่ สอง ไว้เจอกันวันที่ สาม เนาะ และแล้วก็มาถึงวันสุดท้ายแห่งทริปเสิ่นหยางนะคะ วันนี้เราก็จะมาตามเก็บที่ที่เขาไปถ่ายรูปกันนะ ที่แรกเลยก็จะเป็นโรงงานเก่าเฟิ่งเทียนค่ะ โรงงานนี้จะมีการก่อตั้งมาตั้งแต่คศ หนึ่งเก้าสามแปด นะคะ แต่หลังจากโรงงานจริงเขาย้ายสถานที่ไป ที่นี่ก็เลยกลายเป็นเหมือนสถานที่ที่เขาเก็บรักษาไว้นะคะ ก็หน้าตาจะประมาณนี้เลยค่ะ คือชอบที่อาคารเขาจะเป็นอิฐๆเนาะแล้วมันสวยอะค่ะ ถ่ายรูปมันจะให้ความรู้สึกแบบดิบๆนิดนึง เขามีโซนห้องสมุดด้วยนะคะ ก็ที่นี่สามารถเข้าชมได้ฟรีเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ไปถ่ายรูปกันที่หงเหมยเหวินช่วงหยวนนะคะ มันก็จะเป็นเคยเป็นโรงงานมาก่อนเหมือนกันค่ะ ซึ่งแบบเขาก็ย้ายไปแล้วนะ ตอนนี้มันก็เลยเป็นเหมือนแบบมีพวกคาเฟ่แล้วก็เป็นจุดเช็คอินที่เขามาถ่ายรูปกันค่ะ ก็จะมีตรงนี้ที่ทำเป็นเลียนแบบโรงหนังเก่าด้วยนะคะ แล้วเราก็ไปต่อกันที่ย่านเกาหลีซีถาค่ะ ก็จะเป็นถนนเส้นยาวๆเส้นหนึ่งนะคะ ที่จะมีพวกร้านอาหารเกาหลีซูเปอร์มาร์เก็ตเกาหลีอะไรเงี้ยค่ะ จะได้บรรยากาศเหมือนแบบไปเที่ยวเกาหลีเบาๆนะคะ ส้มกับเพื่อนก็แวะกินไก่ทอดเกาหลีกันที่นี่ด้วยค่ะ รสชาติใช้ได้เลย แล้วที่สุดท้ายที่มาเก็บตกก็คือถนนกาแฟปาจิงค่ะ ก็คือเป็นถนนสายที่มีร้านกาแฟเยอะมากแบบเป็นสิบร้านเลยค่ะ แล้วก็มีจุดให้ถ่ายรูปอย่างเช่น ทางม้าลายที่เป็นสายรุ้งหรือแก้วกาแฟยักษ์อันนี้นะคะ แต่จากที่ดูมานะคะ คิดว่าสู้คาเฟ่บ้านเราไม่ได้ของเราไม่จำเป็นต้องมีถนนสายคาเฟ่ก็มีคาเฟ่เต็มไปหมดแล้วทำยังเจ๋งอีกต่างหาก สุดท้ายนะคะก็มาแวะที่คาเฟ่นี้ค่ะส้มก็สั่งเป็นมัทฉะลาเต้นะคะ ลองมาชิมเอ่อรสชาติเฉยๆนะคะ แต่ว่าร้านเขาแต่งสวยดีค่ะ มีความแบบน่ารักน่ารักอะแต่งของกระจุกกระจิบเยอะดีนะคะ พอเห็นคาเฟ่น่ารักน่ารักก็เลยเกิดอยากสเก็ตภาพแบบคนอื่นเขาบ้างนะคะ ก็เลยหยิบสมุดปากกามาลองสเก็ตดูค่ะ ก็มั่วๆไปเนาะเป็นมือใหม่หัดสเก็ต ออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เฮ้ ก็จะเป็นมุมต้นไม้มุมนี้เลยนะ เหมือนไหมเอ่ย <laughs> และแล้วก็ได้เวลาเดินทางกลับฮาร์บินค่ะ ก็กลับด้วยรถไฟความเร็วสูงเหมือนเดิมนะ ก็จบไปแล้วกับทริปเสิ่นหยาง สาม วัน สอง คืนค่ะ